นี่สิล่ะ
ไลฟ์สด
ฮัลโหล
How are you?
No. ไม่รู้เรื่อง No speak. ฮีฮาว ไม่มีฮาวไหม มีแต่หามฮาว
หาวผู้เห่า
ฮาว แปลว่าไดก่อน
หาวผู้เห่า
ติ เออ บ่รู้เรื่องแต่ติซื่อๆ เด้ อาหารว่างนะ
นี่บ่ซื้อเต้าอ่ะ บ่ซื้อเต้า
แปลว่าหยัง
บ่รู้เรื่อง
แต่นี่เห็นบ่ เริ่มมีแฮงจ้ะ มีแฮงเนี่ย กินน้ำตาล รู้สึกว่า อันนี้ก็มางานศพนะครับพี่น้อง บ่แม่นคนอื่นคนไกลนะครับ ขี่รถข้ามเขามาครับ บ่มาก็บ่ได้ ครั้งสุดท้ายนะครับ ของวงศาคณาญาติ อ้ายชายไงครับ เพิ่นเสีย ก็โรคหยังบ่รู้นะ หมอเขาก็ว่า หลายๆ โรคกันแหละ ความผสมผสานกันว่าไส้เปื่อยเบิดเนาะ ก็บ่รู้เรื่องว่าโรคหยัง เห็นบ่ อุ้ย ตื่นมาจะเริ่มปละ
โรคมะเร็ง
โรคมาเลยอะ
มะเร็ง
ไข่ตด ยอมรับใส่บัตรเดี๋ยวนี้ ไม่ถ่ายหรอก
ลมมันเลยดัง
โอ้ ดังอะไรจากไอ้เขา
ตดออกโลด เขาเจ้าว่าบ่ต้องเก็บกด
ลมดัน
นั่นคือเฮาปล่อยมันไม่ดันขึ้นมา
หมอเขาสิถามเลยนะ
มาทำหน้าตาสัมภาษณ์นะครับ ทำไมต้อง สาเหตุที่ว่าไม่ให้เรากดตดนี่เพราะอะไร
คือมันจะไปทำลายข้างในเรา
เออ ทำลายตรงไหน แบบไหน
ทำลายไส้ ตับไส้พุงเรา มันจะตีขึ้น
ให้หยึงหรือเอี้ยมออกใช่ไหม
มันจะหยึง
หมอมันสิถามเนี่ยหมอ
พยายามตดก็คือปล่อยไปเลย
อธิบายด้วย เอาเฮ็ดท่าทาง เฮ็ดท่ามือ งอกแงกคุณไหม
ถ้าเราตดมันจะโล่ง
โล่ง
สบายท้อง
ติ
ถ้าเราเก็บกดท้องมันจะอื้อลืออื้อลือ
ใช่ไหม แล้วต่อไปจะเป็นยังไงอ่ะ
มันจะสบาย
สบาย
มันจะบ่จุกบ่แน่น
ไม่แน่น ไม่แน่นใช่ไหม
แน่น
กินต่อได้
ได้
กินต่อเอาก้างออกหน่อยสิ
ไม่ได้กินก้าง
ไม่ใช่เรียกกินแต่ก้างไม่ใช่นะ
เดี๋ยว
กินเนื้อมั้งครับน้อง
เดี๋ยวยอดไลค์เป็นพัน
ยอดเนื้อ กินเนื้อด้วยครับ ไม่ใช่แบบ ยอดไลค์พี่ไม่เกี่ยวครับ ขอให้น้องได้กินพอ
คนมักก้าง
แต่ยังไงก็ซับสไครบ์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่า
สับตะไคร้เหรอ
ไอคอมเมนต์มาบอกสับหัว กูสับหัวมึงแน่ สั่นว่า คนทางบ้านว่า มึงก็ไปไกลแท้ สั่นเมียว่า
กินแบบบ้านๆ เนี่ยแหละ เอามือหยุมอะ
หยุมมันไหน หยิบเอาเนี่ย เขาเอิ้นหยิบ หยิบ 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 มันจะหยิบ เขาเอิ้นหยิบเนี่ย หยิบ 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 หยิบ
เลียฮอดมือ
เฮ็ดจั่งใด๋สิส่วนลวดอะ ต้องเฮ็ดแบบหยิบ ยุบ ยุบซิ
หยุมอะ
เมียมึงเป็นคนนั่น คนสุโขทัยเลยบ่
บ่ครับ คนขอนแก่น แต่ว่าเขาย้ายมาอยู่สุโขทัย
คนแก่นคอน
เดี๋ยวเรื่องเมียไลฟ์สดกู ไม่เดี๋ยวเขากลับมา มีเมีย
ขาห่างๆ นี่ยังสิเอาอีกอยู่บ่
เอาอีก
<laughs> ยังบ่เลิกบ่แล้วอยู่
เอาเดี๋ยวมา พี่น้องครับผมบ่มีเมียตามความจริงอันนี้บอกกันครับนี่อุ้ย บอกในคลิปซื้อผมบ่เคยมีเมียครับผม
เมียเพ้อ
อย่าเว้าเอาเรื่องหลินๆมาเว้ากันครับเดี๋ยวเขาสิเชื่อนะครับผม
เมียเผลอ
ไม่มี
เมียบ่มีเมียจน
ไปไหนลูกชายแม่วะ
เมียมีเมียพี่ไม่มา
อะไรก็ว่าคันว่าสร้างสีสันมันก็บ่มีเสียงหัวเราะนะครับผมแต่เรื่องความจริงมันบ่เคยมีเมียนะครับผม
กินตำกอวะ
ตำกอบ่
เผ็ดหูรูด
มีแต่หมกหุ่งมานั่ง
ตำหุ่งนี่น่ะอันเดียวกัน
อืม ใส่ปลาแดกบ่ล่ะ
แล้วจะบอกกินน้ำตาล
กินแล้วเรียบร้อยเศร้าแล้วบ่ได้แล้ว
เอารอดจากรอด
สาเหตุที่กินน้ำตาลก็คือว่าตับอ่อนแอนะครับ ว่าใครที่บริโภคเหล้ามากๆนะ รับรองนี่ผู้คนกินเหล้าหลาย
แซ่บบ่
รับรองตับอ่อนแอฮะ ต้องกินน้ำตาลชงน้ำนะครับผมเวลายามเช้าสิสมัยเราหลายๆคนนะครับ ถ้าบ่เสียอย่าไปว่าอย่าไปแก้ว่าโอ้ถอนสั่นว่า อย่าไปถอนนะพี่น้อง ต้องส่งน้ำตาลน้อยๆมากอกแป๊บเดียวครับบ่เกิน5 นาทีครับเซาครับ ถ้าบ่เซาก็ไปหาหมออีกเที่ยนึงเขาสิบอกเป็นเบาหวาน
กินกระเพาะ
อันนั้นตำไหม นะอันนั้นตำใหม่อันนี้ตำเก่า
กินเป็นปะ ยา
วันนี้หอยคุเล่มาแล้ว
เพิ่นอยากใส่เข้มใส่ได้ด้วยเหรอ
ไว้ในรถแน่
แม่น
หลายของหลาย
อันนี้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเดินมาเจอภาษาแบบเรื่อยๆถึงไทยถึงลาวถึงดื้อๆดาๆไปประเทศเพื่อนไหนนะพี่น้องเนาะ เอาไปมาคนมาถ่ายคลิปกับไกลคือดื้อๆดาๆเกินแล้ว ฮะ
ไอ้ค่อยเต้ยโศกอยู่บ่
ใกล้แล้วใกล้สิเตยสูแล้ว
อย่าพาแต่มืองูเต้ยโศกไอ้
เขาหนีเบิดแล้ว อือ ใกล้แล้วเขานั่งหันหน้าหันหลังใช่นี่
ตำแล้วเหรอบ่ฮัม
หาเด็กดังไก่นั่งอยู่เนาะ
ไปเอิ้นห่ำอย่าได้เอิ้นครูตัว
กู
โอ้ย อะไรเนี่ย
เขา
โอ้นต้น
ไปเอิ้นห่ำ
หำเนาะ
หามน้อยสันว่า
มันน้อยมันบ่น้อยได้ห่ำ
ทำไมขอสัมภาษณ์นะครับว่าทำไมเขาต้องเรียกหำน้อย
โอ้ตั้งแต่พ่อแต่แม่
เป็นหยังเขาเอิ้นหำน้อย
เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเอิ้นหยังเพิ่นเลยเอิ้นห่ำน้อย
ไอ้ขอเบิ่งได้บ่ว่าหำน้อยอีนุ่มน้อยอีหลี
น้อย
อืม บ่เรียน มึงกล้าเบิ่งดอกบ่สูงมึงเนาะ
ไอ้หยัง
ห่
หำ ก็รู้ว่าน้อยอะ
ำยังมาดู
ผู้หญิงไม่ต้องพูดครับ อันนี้เรื่องของผู้ชายเขาพูดกัน กำลังถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิป บ่ต้องเว้าเรื่องเมียเด้อ บ่มี
อันนี้ของดีศรีอีสาน
อิหยังอะ
ปลาแดกบอง
แหม กูหายซะหมดแท้ๆ บ่
เคียง
ปล่อยนกอยากกินกินเลย
น้อย
นี่ล่ะข้าวเหนียว
ทอดปลาคือบ่ให้อ้ายกินแน่
ย้อนอันนี้ล่ะ
บ่มีแล้ว
ตันแต่แก้วบองนี่ให้กูกินนี่ล่ะ
แต่ละเจ้าภาพแบบพิเศษอะ
อันนี้ก็จานแรก
เดี๋ยวจะกลางวะ
นี่ ไอ้จานที่สองก็ตำปลาแดกนี่อะ ไม่ได้ตนกูที
เราลวก เราลวก เราลวกผัก
อย่าเชื่อได้พี่น้อง อันนี้เว้าเล่นซื่อ
ตีนน่ะ
เราลวกผักเด้ ยำ
ตีนน่ะ
ลวกอันนอกคาเด้
หูตีนแค่ตีนเนี่ย ตีนคือเหลี่ยคือดำ อันนี้พูดนะครับผม อันนี้พี่น้องก็อย่าไปเชื่อแล้วว่า อันนี้คือการแสดงและการเว้าเล่น
มันเดือดมันก็เปียเท่านั้นเนาะ
เว้าเล่นซื่อๆ ครับ แต่บางทีก็อาเครียดอยู่ ตำแต่แก้วบองให้กูกิน
นะ
ไปว่าจืด
ใส่ ของตุกอ่ะ
บีบเบิ่งมันนิ่มๆ ก็ใส่ได้แล้ว
ชิมมึงดูละของฝีมือร้านนี่ เผ็ด เกิดมาหัวจะได้กิน
เผ็ด
เทื่อแรก
กินบ่พริกเกลือคือเผ็ด เขาให้กินตอนบักกอ ตอนบักกออากลากอยู่คือบ่กิน เนี่ย
เจ้าอย่าว่าอะไร
เนี่ย กันกินตัวนี้มันก็เผ็ด
กินทำไม ไม่
ของไม่สดล้วง เย่ดี
เอา เจ้าเป็นเผ็ดบ่ เขามากเลยเหรอ
โอเคนะครับ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวกินข้าวก่อน คือส่งแซ่บ
ๆ ต้องซื้อยาอมตา